ครับสบายดีสบายดีทุกคนเด้อมาพบกับนี่นาดนเด้อเดานบริษัทกันมืน่อนี้นี่นะมาดิมส้วนสัตว์อยู่ที่นครุกคนทุมิจฉันเนี่ยถ้ากระหับว่ายู่นี่มีส้วนสัตว์ทุกคนมีสัตว์ไล่สนิทหรือกาบนหิบิดนี่นั่นเป็นนกกระจอกเข็ดแต่ที่เด็กเขาคิดว่าเป็นไก่ง่วงแบบโบเมยนเนาะไปอ่าน,นซื้อบริษัทเป็นนกกระจอกเทศเดี๋ยวเสียให้ทุกคนเบงเด้อมาครั้งแรกคือการนับคนเนาะเดี๋ยวเสียเข้าไปข้างในข้างในก็ยังมีสัตว์ไล่สนิทที่เขา่เคยเห็นเนาะจจะะให้เเเบบ่่งงกกกกกออนนรทศ ตัวปะกใหญ่แบบสูงสูงกว่าเขาอีกแต่มันคือไก่งวงเนาะแมนไก่งวงกับไก่งวงกับแบบนี้หักตัวหน่อยแล้วมีมีห่อนยาวๆคันนี้มันมีห่อนยาวๆมีอันนั้นแค่ตอนอยู่ในคลิปเขาจะขึ้นคีล่างแล้วมันเล่นนาะเป็นนกอระนิรภักต่างต่างประเทศอันเขาจะอันคีเนาะเป็นนกอันนี้เิรภักนโอตัวใหญ่นี่ไปมาเบิ้งถือเบิ้ได้สิกันมีไลรซี่ มันยัดมิดเลยนะเมนตัวนี้เป็นสีดาม่ตัวบกง่ายง่นี่เด่นกกระจอกเทศตัวบกสูงสูงบกใหญ่าอืมหนึ่เขิตอยู่มอปวดวันนี้มันจีตอดดึงหัวไปเข้าไปข้างในตัวบันย์สีขาวสีขาวก็งามวันนี้อากาศก็เป็นใจอยู่บบแดดฝนบปตก อันนี้มันย่งก็อันนี้มันซื้ออย่างซื้อโหลสิป่ะลอือบวเคครห็นงตะเพือคขึ้มาขึ้นมา,น,มา,น,มามนั่งอยู่หนคุณเนาะือกอืเย็มูกาน่อยู่นี่มีย่งเออปีกวางเกาวางออมันกวาง จะซื้อเออซีนี้กวงดาวแก่ข้อทายเจ้าเด้อกำลังนอนลิ้นอยู่เพิ่นว่าตัวกวงดาวนี่นะจักม,มาเห็นมาเหะทุกคนสัตว์อยู่ในนี้นะ่ะกับเรเคยเห็นตัวจริงจักเพื่อมือนี้ฮ่ากับมาเห็นมือนี้อากาศก็เป็นใจอีกโมเดลหอนฝนบมตุกมาเบุกหมาเหะคน เมนเพื่อนว่ามาแพามาเคตตัวน้อยหน่อยแต่เพียงตัวเตียนน้ยเนาะนี่ม,มาเคตหัวซานห้าก็เคยเหฮีย่เคยเห็นจากเถือมาเคตห้าก็เคยเห็นกู่มาเคตห้าก็เคยเห็น ยังเข้าไปทางในบังก่อนไปใช้ระเหินองเกจก็ได้ยังไวไหมอ๋อมีลิงแดมียังเดมพูดผู้ใดปั๊บเคยห็นลิงอันนี้เป็นงวยังงัวะนี่นะเออเป็นตะเพียงใช่ไหมงวแค่ว่าชงัวแค่เออเคยดซีนี่นะเออคือเดาไเลยผู้ใดเออซ้งคนเทอในนุ่งบาในซีเดียวกับอันนี้เลย นี่อันนี้มันงัวเขะท่านก็เคยเห็นทุกคนอันนี้มันยังอันนี้มันยังนกหวันมันยังนกไก่งวงนกไก่งวงนกไก่งวงท่าว่านกไก่งวงเกิดมานี่ปะอ้ามันอันนี้ซื้ออันซื้อเมยซื้อว่าจังไรลนกแคสโซแคารี่ นกนกแคทโซวารีมีอาหารห้ามเด็แล้วอยู่ไหนเนาะวันนี้ก็มานำกานสร้างคนมีน้องไผ่แล้วก็น้องเกีตหมานีกันก็คือบ่ด้ทำงานเคือวางเบียบแล้วก็บุหงสิพากันไปไส้แล้วก็มารินโซเทสจะแบบอยู่ข้างในบ่คคยมีคนหรือว่าเป็นนับหมือน มันทำงานบนโต๊ะเย็นเด็กหนูอยาะจะเศร้าอาทิตย์น่จะมีคนไล่เดินท้องเพียนเดีก็คือม like ันมีแต่เฮาซ้ำคนอยู่ในนี้จีบมูอเฮาเดินมูอเฮาข้าดอันนี้บุญเรียนดีอันนี้เอินมาจังไหนคางหัวข้าวคางหัวข้างปะอันนี้น้าตัวข้างนะเออข้าก็เคยเห็นพเก่าเป็นจังซีบก มาให้นกอันนึงงามเฮ้ยงามว่าเอิอซื้อว่านกกังเกลฮอนวิตตเรียาอึกฝาอึกแดงเอามีอึกฝากับอึกแดงทุกคนเราจะให้เบิ้งละอันอยู่หัวนะงามงามคืออันมีมงกุฎเนี่ยแล้วก็เบิ้ลมาขายคืออันนกยุงนกฮวาเป็นอันเนาะเมนขึ้นบนงอันนี้อึกแดง มันม uh, ีอึกฝากับเอื้แดงพูดในยุทงพูดในเอือเอฝาพูดในในนี่ตัวยางไปยัางมาเจาาาไทยชื่นเอาไปงามว่ามันงามมันงามมากฮัลโหลฮัลโหลัลโหลสบายดีมสันนีมงกุฎมันบอกเกมวันีสัสนีเกมข้า สนีสนีแก้มขาวกว่าม oh ันดื้อบ่เฮ็ดหยังน้่งบงสัตว์บ่หมดเชื่อมันมีหลายสัตว์ที่เฮาบ่ได้เห็นเทื่อเดี๋ยวนี้มาเห็นนกมาขอมันบ่เชื่อแม่นูดินกมาขอเป็นสีฟ้าสีเหลืองงามงาม Để bông nham mười lăm đi hằng một cái tên thôi hảo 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 Hello, hello Hello, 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 hello. Chào bao จะก็บเอาได้หนึ่งกินขนมบ,บ้ามีเนื้อผู้ฟังอยากกินยังบ่ไปเขาไปโลบอ,อีกไปจ,จับขับกันได้ตัว่ากาแฟให้เลยยังมีไลฟ์อันซิงไล่ย,ยังที่เขายัางบบเห็นเ้ื่ออันนี้เพิ่นก็เป็นอันครั้งแรกคือกันเนาะที่มาบส่วนสัตว์ข้งเลกที่มาส่วนสัตว์น่ากับข้งเลกที่มาส่วนสัตว์อยู่นี่ นักเลยว่าสนุกเด็กน้อยก็ยังโบโถ่เฮาความสนุกความมวนเด็กน้อยยังบบตื่นเต้นพอแม่นฮะปุ้ใหญ่มากตื่นเต้นกว่าเด็กน้อยจังโอ้ยก็เทอะก็อันสัตว์ไลายยางไลยสนิทที่เฮาอย่างบบเคยเห็นจักเทื่อจนอายุมาปั้นหรอกฮะก็เคยเห็นเนาะทุกคนอุ้ยงามอ่ะสวยไหมมกไปท่องเที่ยวแบบธรรมชาติภูเขาภูผ้าป่ามไหมอันนี้เป็นอย่างก่อนนะหี่เออันนี้ไม่เนาะ สาามีสามีเป็นเบะแบบเม,มนบอกเบะเบ,เบแค่หรออยูนะ่กับง,งามทุกคนเบะแค่อันนี้มันโตเตาเตาล้านปีนะซ่องคนทันกระไดแบบบม่เคยเห็นนะ Chính chăng căn cấu yang mèn ba cựu yang hả lâu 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 hả Nhi đi, ở đây cứ sư không cháu Tôi như còn không như có chào ảnh sẽ đèn nhanh hơn là cái chỗ bằng gì con à. mệt là bỏ nhằng tí à. ừ, Nó còn sang phát Ơn hầu à Bỏ hết nhiều đi nè à. Nhưng mì ít เบิ้งคบหรวะสัตว์นะเบิ้งคบเียว่แกตยังพอินะตัวิงห่ตัวตัวซิงิเค,ย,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 คย,ย็ห้าก็เคยเห็นตัวยงหไหมสัตว์ปาหองแล้วัน้นี มานาสิพาแม่มาก,ก่อนนองมาเบิ่งก่อนเนาะสิพาแม่มาเลาะเบิง่งแม่ก,นาากม็น่าจะบ่คยเห็นจักเทื่อนี่นาเองก็เป็นครั้งแรกคือกันเนะา,านเนะนนนมาเบิ่งจักไดงรสนิทเนาะกโดนได้มาเที่ยวคันนึงเพราะว่าก็ตั้งแต่อันแม่เขางมอนอะ่กอะก็พอีแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวไสก็อยู่แต่ในเมืองบ่งอยู่อันนี้แม่นตัวเป็ด <laughs> แปลงอ้บบบมบบบบเบบบบนบบบบนบบบบ่ายังกบบบมบนนบบบบมบบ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 นบ่นบบบบบวบบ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 บนต้วจริงบบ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 บอบบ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 นบ่งบบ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 ตบบบบบบบตาเบบบบเบบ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 วบบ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 ตัวจบบ เราคิดว่าจะเป็นหุน่นเอาเข้าไปเอาเข้าไปซ่องนนะกนหนึ่งหา่หูเยาะลงไงเอบเข้าไปเข้ามาก็้องยินดีต้อนรับก่อนคะแนนต้อนรับกอนนี้ฟื่นตกเหรอไม่นนะฟื้ตน,ตนตกก็ให้กักลับกันเดอ้อ